สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์วิสให้กับ Honda CB 300R คันนี้กันนะครับ คันนี้ลูกค้าไฟแนนซ์กรุงศรีอนุมัติเรียบร้อยนะครับ ส่งปลายทางจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศ น้ำมันเบรกหน้าหลังให้คันนี้กันนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ นี่อันนี้นะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับกรองน้ำมันเครื่องก็เสร็จแล้วนะวันนี้นะ โอเคครับ ตอนนี้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ท้ายเข้าที่เดิม เพราะว่า รถจะต้องนำไปโอนนะครับ ท้ายแบบนี้ไม่ผ่านนะครับ ต้องมีท้ายแบบนี้นะครับ พร้อมกับทับทิมสะท้อนแสงอย่างนี้นะนี่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศน้ำมันเบรกหน้าหลังให้เรียบร้อยนะครับ ดูน้ำมันเครื่องใสๆครับ นี่ ใสแจ๋ว เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ มาดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์ 24,563 กิโลนะครับ สตาร์ทให้น้องอุดเครื่องแป๊บหนึ่งนะ น้ำมันเครื่องก็จะถูกดูดขึ้นไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ ประมาณนี้ฮะ ก็สำหรับคันนี้นะครับ น่าจะได้ชุดโอนประมาณวันอังคาร วันอังคารน่าจะได้ส่งมอบรถให้ลูกค้า ลูกค้าน่าจะได้รับรถภายในอาทิตย์หน้านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปคันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ